เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพกระผมนายกฤษสาครรันทรครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสิรินธรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ขอนำเสนอรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครูผู้สอนยอดเยี่ยมกิจกรรมนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้านวิชาการ เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์เป็นเกมที่ช่วยฝึกทักษะการคิดคำนวณการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาความคิดเชิงตรรกะการวางแผนกลยุทธ์ความรอบคอบและฝึกสมาธิ กระผมเป็นครูที่ปรึกษาชุมนุม เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ ได้พัฒนาชุดกิจกรรมเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step เพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะการคิดคำนวณของนักเรียน ปัจจุบันนักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อและเทคโนโลยีได้อย่างกว้างขวางและยังมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี จึงจัดทำชุดกิจกรรมเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ออนไลน์ ชุดกิจกรรมเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step จำนวน เก้า ชุด ให้นักเรียนและผู้ที่สนใจเข้าศึกษาและค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งทุกคนเข้าใช้งานง่าย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมชุมนุม เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step จำนวน สิบเอ็ด แผน จัดทำคู่มือการใช้ชุดกิจกรรมเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดคำนวณของนักเรียน นอกจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอนปกติแล้ว ยังจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์และบูรณาการ จัดกิจกรรมการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนชุมนุม เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดคำนวณของนักเรียน ส่งผลดังนี้ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้ง แปด ข้อ และประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนมีผลงาน ชิ้นงาน และมีการนำเสนอเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพในรูปแบบต่างๆ นักเรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ดังนี้ครับ ได้รับรางวัลอันดับที่ สิบ เอ แมท เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการ EduPoint Crossword Game เอ แมท คำคม และซูโดกุ ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ สอง การแข่งขัน เอ แมท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการคิดเลขเร็ว เอ แมท และซูโดกุบุรีรัมย์ครั้งที่ แปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ประเภทเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการ วี ที อี เอ บอร์ดเกม ระดับประเทศ ชิงโล่เกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน เอ แมท ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการส่งเสริมสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้ของเด็กเยาวชนและประชาชน อุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขัน เอ แมท เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รายการ EduPoint เอ แมท คำคม Crossword Game และ Sudoku Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เอ แมท เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายหญิง รายการ EduPoint Crossword Game ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้กระผมเป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่น ได้รับเกียรติเป็นวิทยากร และกรรมการตัดสินการแข่งขันเกมต่อสมการคณิตศาสตร์ระดับประเทศ อีกทั้งยังได้เข้าร่วมการแข่งขันประเภทบุคคลทั่วไป ได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับบุคคลทั่วไป การแข่งขันมหกรรมวิชาการ รายการ Robinson Education Excellence Fair สองพันยี่สิบสาม ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมกิจกรรมการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับประเทศ
ได้แก่คุณกฤษสาคร รันทร จากโรงเรียนศรีรินทรจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ รางวัลทรงคุณค่า สปท โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ กระผมได้พัฒนากิจกรรมชุมนุม เอ แมท เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ ส่งเสริมทักษะการคิดคำนวณของนักเรียน นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองตามความถนัด สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ มีผลงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่อง จากการพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่น ทุ่มเท เอาใจใส่อย่างเต็มกำลังความสามารถ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะส่งผลต่อนักเรียน ช่วยวางรากฐาน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป